โอเคมาเด็กๆทุกคนวันนี้นะเหลือเนื้อหาสำหรับวิชาดาราศาสตร์ที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงก็คือเรื่อง ดาราคติแล้วก็สุริยคติจะพูดถึงเกี่ยวกับเวลาแล้วก็วันเนาะ อันดับแรกคำถามแรกที่ครูจะถามทุกคนคือ คำว่าหนึ่งวัน นิยามคำว่าหนึ่งวันด้วยกันก่อนว่าหนึ่งวันหมายถึงอะไร หนึ่งวัน หนึ่งวัน มาสำหรับนิยามคำว่าหนึ่งวันของเราเนี่ยลองนึกในใจนะ หลายๆคนอาจจะพูดถึงอะไร 24 ชั่วโมงใช่ปะ 24 ชั่วโมง มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการแบ่งเวลา นะ เวลา ที่ โลก หมุนรอบตัวเอง ก็คือโลกก็หมุนรอบตัวเองไปทีนี้มนุษย์ก็แบ่งออกเป็น 24 ช่วงเท่าๆกันเนาะ ทีนี้ keyword ของคำว่าหมุนรอบตัวเองเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่เราจะมานิยามคำว่า หมุนรอบตัวเองก่อนนะ ถ้าเราจินตนาการว่าบริเวณโดยรอบของเราเนี่ยเป็นที่มืดเลย แล้วก็ ไม่มีอะไรอ้างอิง เป็นที่มืดเปล่าๆเลยนะ การหมุนรอบตัวเองของโลกหนึ่งรอบเนี่ย เราจะไม่สามารถ รู้ได้เลยว่ามันครบแล้วหรือเปล่า ฉะนั้นแล้วเราต้องมีบางอย่างมาอ้างอิงการหมุนรอบตัวเอง อะไรเอ่ยที่จะมาอ้างอิงการหมุนรอบตัวเองให้เราได้ นะ มนุษย์เนาะ ทำการสังเกตท้องฟ้า สิ่งที่มาอ้างอิงอันดับแรกเลย เราก็จะใช้ดวงอาทิตย์ใช่ไหม นะ เราใช้ดวงอาทิตย์ในการอ้างอิงว่าเราหมุนรอบตัวเองแล้ว หรือว่าเราจะอ้างอิงโดยใช้อะไรได้หรือ ดาวนะ สองอย่าง ฉะนั้นนิยามคำว่าครบรอบหนึ่งวันเนี่ย เราจะใช้ดวงอาทิตย์นิยามก็ได้ หรือเราจะใช้ดาวนิยามก็ได้ ก็คือถ้ากรณีดวงอาทิตย์เช่นเที่ยงวันของเที่ยงวันอีกทีเนี่ย ดวงอาทิตย์ทรานสิตที่เมริเดียน นะลูก เนาะ ทีนี้กรณีดาว อาจจะเป็น ดาวทรานสิตบนเมริเดียนอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะ อันเนี้ยนิยามคำว่าหนึ่งวัน ของเราก็คือโลกหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูว่ากรณีดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองหนึ่ง อ้อ โทษที เราเห็นสังเกตเห็นดวงอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ตำแหน่งเดิม คือทรานสิตบนเมริเดียน observer meridian ในวันถัดไปกับกรณีดาวทรานสิตบน observer meridian สองนี้จะต่างกันไหม ยังไงนะลูก นะ ทีนี้อันดับแรกเรามาดูเกี่ยวกับ พิกัดของโลกก่อน เราจะพูดถึงอะไรบ้าง ตำแหน่งลองจิจูด อันนี้สำคัญมาก ตำแหน่งลองจิจูดเนี่ยจะใช้ในการบอก ในลักษณะแนวออกตกเนาะของเส้น observer โทษที ของเส้น เนี่ยฮะ ของเส้น Prime Meridian ที่ผ่านกรีนิชประเทศอังกฤษนะฮะเราจะเอาเส้นนั้นเป็นเกณฑ์แล้วก็แบ่งออกเป็นช่องละ1องศาทั้งหมด180ช่องไปทางทิศตะวันออก แล้วก็180ช่องไปทางทิศตะวันตกเราจะได้ทั้งหมด360องศา เนาะก็ครบรอบการหมุนรอบตัวเองของโลก1รอบพอดีแล้วก็เส้นที่เป็นเส้นที่180ตะวันออกกับ180ตะวันตกที่ชนกันอยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเส้นแบ่งวันด้วยนะ ทีนี้ อันนี้เป็นเรื่องเวลาสากลเดี๋ยวก่อนจะไปขึ้นเรื่องเวลาสากลเนี่ยเรามาดูเรื่องนี้ก่อนเวลาดาราคติกับเวลาสุริยคติ ต่างกันยังไง เนาะ วิธีการในการพิจารณาเนี่ยเป็นดังนี้นะลูก เราจะมีโลกของเรา มีดวงอาทิตย์ก่อนอันดับแรก ดวงอาทิตย์ที่ เป็นศูนย์กลางการ โคจรของโลกเนาะ เป็นดาวฤกษ์แม่ของเรานะฮะ ทีนี้เหตุการณ์เป็นดังนี้ลูกสมมุติว่าวันแรกที่เราพิจารณาเนี่ย ตำแหน่งของโลกแล้วก็ผู้สังเกตแล้วก็ดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงกันในลักษณะนี้ นะอันนี้คือโลกนะ โลกยังไงเอ่ยโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ในทิศทางนี้ เห็นไหมฮะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางนี้แล้วก็ต้องโลกต้องมีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางนี้ด้วย โลกอันนี้เราสังเกตมาจาก top view นะ ฮะ ในตอนแรกที่เราสังเกตเห็นนะคุณครูจะนิยามดาวขึ้นมาหนึ่งดวงก่อน นิยามให้3อย่างนี้ตรงกันโลก อยู่ในดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงดาวตรงกันบนเส้นตรง ตรงกันบนเส้นตรงดาวอยู่นี่ดาวนี้อยู่ห่างไกลมากไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเราจะมองดาวอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเสมอคือมองไปเป็นเส้นตรงแบบนี้ไปหาดาว โอเคนะฮะ ทีนี้เมื่อโลกเคลื่อนที่หนึ่งรอบวันที่ผ่านไปเนี่ยโลกต้องมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยคือเปลี่ยนตำแหน่งมา จากเดิมนะครับ1ปีมี365วัน เนี่ยโลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์360องศาฉะนั้น1วันจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ประมาณ1องศาเนาะในวันถัดมาโลกก็ต้องหมุนตัวเองแล้วก็ขยับตำแหน่งมาอันนี้ไม่สมมาตรฮะ ขยับตำแหน่งมาจากเดิมเนี่ยเป็นมุมประมาณ1องศา ทีนี้ในขณะที่โลกขยับตำแหน่งมา1องศาเนี่ยจะมีการหมุนรอบตัวเองลักษณะนี้ด้วย เนาะในทิศสปินอัพนะฮะหมุนแบบนี้ด้วยฉะนั้นแล้วผู้สังเกตสีเขียวคนเนี้ย นะก็จะหมุนมาเรื่อยๆจนเจอดวงอาทิตย์อีกหนึ่งรอบ ลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ที่เขาเอียงไปหาดวงอาทิตย์ถูกปะก็คือตั้งฉากกับดวงอาทิตย์เหมือนเดิม แต่เด็กๆลองสังเกตว่าเรามีการพิจารณาดังนี้ เนี่ยตำแหน่งที่เราเปลี่ยนตำแหน่งไปตรงนี้จากดวงอาทิตย์ นะฮะมาหา ผู้สังเกตในวันถัดมาตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นมุม1องศา ถูกไหมใน1วัน แต่ว่าเรามีดาวอันนึงที่เราไว้พิจารณาตั้งแต่ตอนต้นแล้ว ก็คือดาวดวงหนึ่งที่อยู่ห่างไกลมากนี่ฮะดวงเดิมเนี่ยดวงเดิม เราก็ยังมองไปมุมเดิมเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม นะฮะคือดาวดวงนี้อยู่ห่างไกลนะ ดาวที่ อยู่ ไกลมากนะครับฉะนั้นถ้าดูจากภาพนี้เด็กๆจะเห็นว่า ผู้สังเกตคนเดิมเนี่ยจะต้องมองเห็นดาวทรานสิตก่อนดวงอาทิตย์ถูกปะทรานสิตเป็นมุมเท่าไหร่1องศาเช่นกันนะฮะ1องศาเช่นกัน เนาะ นี่คือ keyword เรามาสรุปกันเราจะสรุปได้ว่า เราจะเห็นดาวใช่ไหมเรา จะเห็นดาวทรานสิตนะ ก่อน ดวง อาทิตย์1องศา ทีนี้เห็นดาวทรานสิตก่อนดวงอาทิตย์1องศาก่อนในนี้เราพูดถึงการอ้างอิง โดยการใช้ดาวอ้างอิงกับดวงอาทิตย์อ้างอิง เนาะแปลว่าอะไรแปลว่าโลกหมุนรอบตัวเองครบตั้งแต่มาเจอดาวแล้วลูก เห็นไหมครบ1รอบตั้งแต่มาเจอดาวแล้วค่อยไปหาดวงอาทิตย์ฉะนั้นแล้ว1วันของดาวเนี่ย1วันของดาราคติ จะเป็นไงเร็ว กว่า1วัน ของสุริยคติ เป็นมุม1องศาก็คือเห็นดาวก่อนดวงอาทิตย์1องศา1องศาในที่นี้1องศาเราพิจารณาก่อนว่า1องศาหมายถึงอะไร360องศาเนี่ย เราจะใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองก็คือ24ชั่วโมงถ้าคูณเป็นนาทีก็คูณ60เข้าไป นะฮะ ทีนี้เราจะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ช่วยกันตอบแล้ว หนูก็เอา24คูณกับ60จะได้เป็น 1,440 ต่อ360องศาแล้ว1องศาคิดเป็นกี่นาที ก็หาร360เข้าไปจะได้เป็น4นาทีใน1องศา ฉะนั้นเราจะสามารถตอบได้ว่า1วันของดาราคติเนี่ยฮะ จะเร็วกว่า1วันของสุริยคติอยู่4นาที โอเคไหมเร็วกว่าวันสุริยคติอยู่4นาทีเราเลยสรุปได้ว่า1วัน ดาราคติเนี่ยเท่ากับ 23 ชั่วโมง 56 นาที แล้วก็ 1 วัน สุริยคติก็จะเป็น 24 ชั่วโมง เลย อันนี้คือความแตกต่างของวันดาราคติกับวันสุริยคติ แล้วก็จะเจอหนึ่งข้อนะฮะที่จะถามประมาณนี้ แล้วก็สาเหตุว่า เอ๊ะทำไม 1 วันดาราคติกับ 1 วันสุริยคติถึง แตกต่างกันเนาะ โอเค ทีนี้อันดับถัดไปเราจะ พูดถึง วัน พูดถึงเวลาก่อนเวลาท้องถิ่นกับเวลาสากล นะลูกอ่ะมา เสร็จแล้วเรื่องวันดาราคติกับวันสุริยคตินี่มาดูเรื่องเวลาสากลก่อน ตั้งแต่ตอนแรกที่เราพูดถึงตำแหน่งต่างๆบนโลกเนี่ย ก็คือเราจะเห็นดวงอาทิตย์ไม่พร้อมกันแปลว่าเวลาที่เราใช้ดวงอาทิตย์อ้างอิงเป็นเกณฑ์เนี่ยก็จะไม่พร้อมกันด้วยนะในแต่ละประเทศจะมีการกำหนดเขตเวลาใช้เองเพื่อให้สอดคล้องกับการปรากฏของดวงอาทิตย์ของเขา เช่นประเทศไทยนะฮะเช่นประเทศไทย เนาะก็จะมีเวลาประเทศของประเทศไทย ว่าเป็นกี่โมงกี่โมงในเวลานั้นๆ ทีนี้การเทียบเวลาเนี่ยมันเริ่มจากอะไรแล้วก็พิจารณาอย่างไร การเทียบเวลาบอกเลยว่า เขาจะเริ่มจากการพิจารณาโดย พิจารณาที่ prime meridian นะฮะ prime meridian เส้น meridian ปฐมที่ลากผ่านกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยฮะ ตรงนี้นะลูกเขาจะเป็นตำแหน่งเวลาสากลอยู่ที่0 ชั่วโมง เนาะ นะฮะอยู่ที่0 ชั่วโมง ประเทศไทยที่ต้องมาอ้างอิงตามพิกัดภูมิศาสตร์หรือว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ทางไหนของลอนดอน อยู่ทางตะวันออกถูกปะอยู่ทางตะวันออกแปลว่าเราจะเจอดวงอาทิตย์ของลอนดอนนี่ประเทศไทยอยู่ทางตะวันออกของลอนดอนอยู่ตรงนี้ นะฮะเจอดวงอาทิตย์ของลอนดอนกี่ชั่วโมงประมาณ7ชั่วโมงประมาณ7ชั่วโมง7ชั่วโมงนี้มาจากอะไร เนื่องจากเรานำเนี่ย360 องศาหารด้วย24 ชั่วโมงเราจะได้ว่า1ช่องของเวลาเนี่ยที่เราแบ่งๆเนี่ยจะห่างกัน15 องศาซึ่งก็คือ1ชั่วโมงนั่นเองทีนี้ประเทศไทยเนี่ยถือเอาลองจิจูดที่105 องศาตะวันออกที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยฮะ เป็นเวลาสากลของประเทศไทย ก็คือเร็วกว่ากรีนิช7ชั่วโมงฉะนั้นแล้วของไทยจะเขียนเป็น UT นะฮะ Universal Time บวก7เนาะ Universal Time บวก7ก็คือเร็วกว่ากรีนิช7ชั่วโมง โอเคนะนี่ง่ายๆเลยทีนี้แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการแบ่งเขตเวลาไม่เท่ากันเพื่อให้สอดคล้องกับการปรากฏของดวงอาทิตย์เหมือนครูที่แจ้งไปแล้ว เช่นบริเวณนี้ประเทศไทยนะลูก ไทยอะไรอีกเวียดนามใช่ไหมเวียดนามลาวกัมพูชา นะฮะ ก็จะใช้ time zone ของเราก็คือเร็วกว่ากรีนิช7ชั่วโมงสีส้ม ตรงนี้ฮะพม่า พม่าเร็วกว่ากรีนิชอยู่ 7 ชั่วโมงครึ่งนะครับ หลักๆเลยก็คือเขาอาจจะเอาเมืองหลวงเป็นเกณฑ์ แล้วก็ในบริเวณของประเทศนั้นๆเนี่ยอยู่ในช่วงไหนถึงจะโอเค อย่างนี้เป็นต้นเนาะ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะพิจารณา แนวทางในการตอบคำถามยังไง ถ้าเขาถามมาแบบนี้ ในวันที่ 24 มกราคมเวลา 18:30 น.เวลามาตรฐานของประเทศไทยจะเป็นเวลาอะไร ทีนี้ UT เนี่ยที่เขาบอกมาเนี่ย 18.30 นี่เป็นเวลาที่ไหนลูก เวลาที่กรีนิชใช่ปะ นะเป็นที่กรีนิชฉะนั้นแล้วของไทยเนี่ยของไทยหนูต้องรู้นะว่าไทยคือ UT บวก7ประเทศไทย UT บวก7ฉะนั้นไทยจะเร็วกว่ากรีนิช7ชั่วโมงไทย เร็วกว่า U 7ชั่วโมงเพราะ UT ของไทยเนี่ยเท่ากับ UT บวก7ฉันก็บวกเข้าเลย7ชั่วโมงก็จะเป็น 25:30 น.ไม่มีนะ มันจะเป็น 18.30 บวกกับ 7มันจะได้เป็น 25 นาฬิกาคือไม่มีก็คือเท่าไหร่ลูกตีหนึ่งใช่ไหม 01.30 ของ วัน ไหน ที่ วันที่เท่าไหร่ลูก 18 ไทยเร็ว7ก็จะเป็นเกาะในวันถัดไปแล้วนะที่ประเทศไทย 25 มกราคม โอเคนะคือเราเร็วก่อนเร็วกว่าเขาไงเร็วกว่ากรีนิชอยู่7ชั่วโมงฉะนั้นเราเป็นวันใหม่แล้วกรีนิชยังเป็นวันที่24อยู่นั่นเอง เอามาดูข้อ2นะฮะ8นาฬิกาของประเทศไทย เวลาสากล เป็นเท่าไหร่ ฉะนั้นข้อนี้จะตอบไม่ยากเพราะเวลาสากลเนี่ยอยู่ที่เท่ากับ0ช้ากว่าไทยใช่ไหม เวลา สากลที่ กรีนิช ช้ากว่าไทยเท่าไหร่7ชั่วโมง เวลาสากลที่กรีนิชช้ากว่าไทย7ชั่วโมงฉะนั้นแล้วเวลาที่กรีนิชก็จะเป็น เวลาสากลที่กรีนิชก็จะมีค่าเท่ากับ 08.00 ลบ 7 ชั่วโมงก็จะเป็นตีหนึ่งใช่ไหม ของวันที่เท่าไหร่2เหมือนเดิมนะฮะ2 มกราคมเหมือนเดิม โอเคนี่คือเวลาสากล อีก2ข้อนี้เด็กๆก็ ไปลองทำดูนะลูกไปลองทำดูเนาะ นะครับ ทีนี้กรณีข้อที่ ข้อนี้ฮะ ต้องพิจารณาอย่างนี้ ที่ไทยกับที่ไทยกับวอชิงตันนะนี่ไทย อันนี้วอชิงตัน ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยกรีนิช ฉะนั้นแล้วที่ไทยไปถึงกรีนิชเขาถามว่า 8 นาฬิกาของไทยเป็นเท่าไหร่ของวอชิงตัน กรีนิชมาหาไทยมัน 7 ชั่วโมง แล้วก็วอชิงตันไปกรีนิชเนี่ย 5 ชั่วโมง ฉะนั้น ไทยกับวอชิงตันห่างกันเท่าไหร่ 12 ชั่วโมงนะฮะ ห่างกัน 12 ชั่วโมง ถ้าเวลา 8 โมงที่ไทยก็ต้องเป็น 12 ชั่วโมง ก่อนไทยจะเร็วกว่าที่วอชิงตัน 12 ชั่วโมงใช่ปะ นะฮะพิจารณาจากตรงนี้ก็ไปบวกลบเลขเอานะครับว่ามันเป็นกี่โมงเนาะ โอเคนะนี่คือนิยามของเวลาสากลก็ดูตรง UT เลยว่าเป็นยังไงนะครับ เนาะ ในแบบฝึกหัดก็มีจะให้เด็กๆทำอยู่นะฮะทีนี้ อีกอันนึงก็คือ เวลาท้องถิ่นนะครับเวลาท้องถิ่นเนี่ยจะอาศัยอะไรเลยจะอาศัยที่ตั้งของผู้สังเกตเลยนะลองติจูดเป็นเกณฑ์นะครับว่าลองติจูดห่างกันเท่าไหร่กับเวลาห่างกันเท่านั้นโอเคนะเช่น เวลา 18.29 18:29 นาทีเนี่ยฮะ 18:29 นาทีที่ไหน ที่อุบลนะฮะที่อุบล105 องศา ตะวันออก เป็นเวลาเท่าไหร่ที่กรุงเทพนะครับ เป็นเวลาเท่าไหร่ที่กรุงเทพซึ่งกรุงเทพอยู่ที่100 องศาตะวันออก ทีนี้พิจารณาไงใครอยู่ตะวันออกกว่าคนนั้นเวลาเร็วกว่าถูกปะ ฉะนั้นแล้วที่อุบลเนี่ยอุบลจะเร็วกว่ากรุงเทพ อุบลเร็วกว่ากทมเท่าไหร่เอ่ยถ้าคิดเป็นมุมก็คือ5องศา ถูกไหมคือดวงอาทิตย์จะผ่านก่อน5องศา5องศาตามแนวลองจิจูดคิดเป็นกี่นาที องศาละ4นาทีก็จะเป็น20นาทีถูกไหมที่เร็วกว่า เนาะ20นาทีที่เร็วกว่าฉะนั้นที่กทมกทมกรุงเทพมหานครจะเป็นเวลา เท่าไหร่ 18.09 นาฬิกา โอเคนะใครตะวันออกกว่าคนนั้นเวลาเร็วกว่าทีนี้อันนี้กรณีตะวันออกกว่าถ้ากรณีตะวันตกกว่าล่ะหมายถึงอะไรหมายถึงว่าสมมุตินะ ประเทศหนึ่งอยู่ที่100องศาตะวันตก อีกประเทศหนึ่งอยู่ที่120องศาตะวันตก ถามว่าประเทศที่1กับประเทศที่2เวลาใครเร็วกว่า ต้องตอบว่าเวลาของประเทศ ที่1นะลูกเวลาเร็วกว่า โอเคนะ เนาะเพราะว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยเลขน้อยจะผ่านดวงอาทิตย์ก่อนเลขมาก นะโอเคนะฮะนี่คือตัวอย่างเวลาท้องถิ่นเวลาสากลแล้วก็เวลาดาราคติกับสุริยคติ มีให้เด็กๆพิจารณาประมาณเท่านี้นะลูกและทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้เนาะหนูก็จะสามารถทำข้อสอบได้โอเคอะขอให้โชคดีกับการสอบบ๊ายบาย